สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาที่หนองเลิง บ้านเลิงตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ว่าสิพาพี่น้องไป หาบักหอย พายเรือไปหาบักหอยหาสอนกุ้งหาแนวกินครับ จักสิได้หยังครับไปหาเบิ่งครับว่าสิมีหยังพอได้กินบ่ กินสวยบ่ครับพี่น้อง กับบรรยากาศ ดีหลายครับมื้อนี้ฝนตกลิ่นๆเบิดมื้อตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันเซาอยู่ครับ อากาศดีบ่มีแดดเลยครับอากาศเย็นสบายข้างหนองเลิงครับ แต่ว่าเราต้องนั่งเรือลงไปครับนี่ครับเรือก็สิจักสิออกได้บ่ปลาเต็มเลย บูปลาออกไปครับ ไปครับไปเบิ่งกันว่าสิได้แนวกินบ่ครับพี่น้อง เบิ่งกันว่าสิได้หยัง เห็นหม่องสอนกุ้งก็สิสอนกุ้งเห็นหอยก็สิเก็บเอาบักหอยล่ะครับไปเบิ่ง ว่าสิได้บ่ครับ ครับพี่น้องได้บักหอย เก็บบักหอยบักหอยมันลอยน้ำมัน นี่ครับนี่เอาเนี่ยนั่นสองหน่วยนะครับมันลอยน้ำ น้ำผักกวาดผักกวาดไหล ครับ นี่ครับเด็ก แล้วครับ พ่อก่อยแล้วเด้นี่ บักหอย หาเก็บเอาน้ำมันนี่แหละครับข้างๆ ให้ พี่น้องเบิ้งเนี่ยนั่นอยู่นั่นสั่นละครับนั่น เก็บเอาน้ำมันสั่นละครับพ่อได้ก่อยอยู่ครับ บรรยากาศอากาศมันเย็นมันเลยออกมาปกติมันอยู่ในป่า น้ำป่าน้ำหยังสั่นบัดนี้มื้อนี้อากาศดีอากาศเย็นมันเลยออก ก็ลอยออกมาข้างนอกครับเฮากันพายเรือหาเก็บเอา บ่ต้องไปหาในป่ายาก ได้พอได้ก้อยแล้วครับบักหอย หลายแล้ว พอได้ก้อยแล้วนี่ครับ ลอยออกมาทีละครับ หอยเชอรี่ คน อากลากเลย เดี๋ยวหาเก็บอีกก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องได้ หลายแล้วครับ เต็มถังแล้ว พ่อก่อยแล้ว พายเรือเก็บเอาได้ครับนี่นี่ลอยอยู่สิ นั่น พูดละ แต่ว่าบ่เอาแล้วครับพอแล้วขึ้นฟังแล้วครับพี่น้อง ได้หลายแล้วพ่อก่อยแล้วบ่เอาหลายครับเอาพ่อกินครับ ไปเอาขึ้นฟังจังค่อยไปก้อยบักหอยครับกินสวยพอดีครับ พูดละ หลายแห้ง ฟูงลงอิงเลงอยู่ เบาดอกพอแล้ว ได้หลายแล้วครับพี่น้อง ไปเอา ครับพี่น้องบักหอยที่เฮาได้มาครับนี่ครับหลายเติบอยู่เลยครับนี่ ก็มาแกะเอาแต่หัวมันครับบัดนี้ ครับวิธีการแกะ แกะสดๆครับ แล้วก็เอา ตาหัวมัน เอาตามันออกน้ำครับนี่ส่วนตามัน ออก ได้ส่วนหัว
ไปเคลียร์เขามีแล้ว
นี่แหละครับต้องค่อยไปก้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวขอแกะก่อนครับ ได้หัวหอยมาแบบนี้แล้วครับแล้วนี่ก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ ล้างครับ ล้างเกลือกับ ใบตะไคร้ ใส่ลงไปครับใบตะไคร้ เกลือครับกำหนึ่ง ล้างเมือกมันออกมันจังบ่คาวครับ ทำใส่กัน นะครับ เมือกมันจะออกแบบนี้ครับ เมือกมันจะออกครับพี่น้อง คันเมือกมันออกเราค่อยไปล้างครับ ครับ พอคั้นเมือกมันออกแล้วก็สิได้หัวหอยขาวๆแบบนี้แหละครับพี่น้องบ่คาวครับ เพราะว่าเมือกมันออกแล้วครับ แล้วบัดนี้เอาไปซอย เอาไปซอยครับ ครับพี่น้อง
แต่เห็นไอ้ไต่กับรถแท่งอยู่
อันนี้ถ้ามันน้อยๆเราก็บ่ซอยครับ เราซอยแต่ชิ้นใหญ่ๆมันพอดีคำ ครับเดี๋ยวขอซอยก่อนครับ ครับ ได้ซอยชิ้นพอดีแล้วเอาไปลวกครับบัดนี้ครับไปลวกน้ำร้อนครับ ครับพอน้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง บักหอยที่เราซอยแล้วเทลง
เอาใส่กรอบมาอย่างนั้นไม่ได้เจอ
ลวกให้สุกครับ
ตู้เย็นเฮา
นะครับพี่น้องบัดนี้ขั้นตอนก้อยหอยครับ ปรุง ใส่เกลือ จักหน่อย พริก ข้าวคั่ว ผงชูรสผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
มีตอนประแดกน้ำเด่นอ่ะ ให้ประแดกก่อนเลยน่ะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยเท่ากับได้ตัวลูก
นาวครับพี่น้อง
มา มันคือกระตำมะฮุงอ่ะแต่ที่นั่น
ฝนแห้งบ่มื้อเช้า
โอ้เหมือนขึ้นไฟกระดับยังวะ ไฟดับเพราะว่าน้ำเพราะไหลผ่อนไปบัดนี่ ฮะ
คนใส่กัน หอม หอมข้าวคั่ว
น้อยก็เรียนติ
แม่นเติ้งอันมือขึ้นเรื่องเหตุการณ์บ้านเรื่อง
ซิมเบิ่งครับ
เด้อเรื่องอันนี้ เรื่องอยากนอน เรื่องเด็กโตน
แซ่บ แซ่บครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ผักใส่
ห้องหากันกับ
ครับพี่น้องใส่ผักครับผักหอมแขกกับ ผักหอมปีใส่ลงไปครับ
มาเกิดมา
คน อืมจะแซ่บครับ เอาเสร็จเรียบร้อยครับมาอยู่มากินน้ำกันครับพี่น้อง ก้อยหอย สูตรเด็ดเลยครับ ครับเป็นจะแซ่บไร ไปครับตักไปกินครับ เอามาครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับก้อยบักหอย กับทอดใบบักกูด สูตรนี้สุดยอดครับ มาอยู่มากินน้ำกันครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามนะครับช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็
บอกให้บายรีวิวให้มันกับอุตส่าห์บอก
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แต่พระย้ำมือมา